ไฮไฮไฮวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV ตอนนี้ก็หัวร้อนครับ re-rank ครับซีซั่นสิบสี่ครับ ก็มีโหมดใหม่มาแนะนำครับ โหมดหมากรุกครับ หรือว่า carano chess เราจะมาอธิบายการเล่นครับ เล่นยังไงให้สนุกสนาน หลายคนยังเล่นไม่เป็นครับ ตอนแรกเข้าไปก็งงเหมือนกันว่าเล่นยังไงครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายครับ ว่าเล่นยังไงที่จะเทพครับ ต้องชิงไหวชิงพริบใช้สมองเยอะครับ แต่ไม่เครียดเหมือนกับลง rank ครับ ลง rank ตอนนี้เครียดมาก เอื้อ เริ่มมาครับเลือกครับ ให้เลือก fighter ครับ แนะนำ fighter แล้วก็ fighter สอง carry หนึ่งครับ ถ้าเจอ Phoenix รีบเอาลงมาเลยนะครับ แนะนำครับ อะไรครับ พยายามเอาตัวซ้ำครับสองตัว
As the wind. You have no
ตัวที่สามจะเป็นสองดาวครับ รีบปั๊มดาวให้เร็วที่สุดครับ อย่าเพิ่งปั๊มจำนวนครับจำนวนเยอะก็มีไม่มีไม่มีความหมายนี่ครับสองดาวแล้วนี่ครับ แต่ยังไม่ทัน มันเข้า phase battle ก่อนครับสองตัวไม่เป็นไรครับ phase แรกจะเจอกับ creep กิก๊อกครับ แนะนำเป็นสอง fighter คิวเลนก็ดีครับ แล้วก็เป็น fighter อีกตัวหนึ่งครับ อะไรก็ได้ครับ ยืนค้ำไว้ ตัวหลังก็จะเป็น carry เอาไม่ทันเลยครับเนี่ยรีบรีหาครับ สะสมสแปมตัวไว้เยอะที่สุดครับ Phoenix ครับแนะนำครับ late game รู้เรื่องครับสามดาวเมื่อไหร่ ช่วยได้เยอะครับ นี่ครับได้แล้วครับสองดาวสองตัวครับ
Battle is I am the
ทีนี้สามดาวจะยากครับ คือต้องสองดาวสามตัวครับ ก็ปั๊มไปเรื่อยๆครับ แนะนำให้ปั๊มดาวครับ จะเล่นง่ายมา battle ครั้งแรกแล้วครับ เขาไม่ทันเราแล้วครับ เรารีไวครับ <laughs> เวลหนึ่งเอง <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับ ตัวเวลหนึ่งไงก็ตีตัวตัวดาวเดียวเวล <laughs> ตัวดาวเดียวไงก็ตีตัวสองดาวไม่ตายครับ ยิ่งดาวเยอะยิ่งได้เปรียบครับ แล้วค่อยไปสแปมมาที่หลังครับนี่รีบรีเลยครับ หา รอมันนับ phase จบครับปุ๊บเงินมาปุ๊บได้ครับสองดาวเอมิลี่ครับ แข็งโป๊กแล้วก็เอา Phoenix เก็บไว้ตัวหนึ่งครับเอาละครับสองดาวอีกแล้วฮายาเตะขาดอีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งสองดาวก็เป็นฮายาเตะสามดาวครับเต็มไวอยู่ครับ อันนี้จะเป็น phase สู้กับ creep ครับ ใช้สมองคิดล่วงหน้าครับ ต้องคิดล่วงหน้าครับ เล่นเกมหมากรุกครับ ก็จะยาวนิดนึงครับ ทีนี้ครับมาเราข้ามมาสักพักหนึ่งก่อน มันเยอะครับ มันนาน เราก็รีหารอ phase ครับ รอนับ phase ครับมีครับมีแล้วเจ็ดตัวครับ สแปมครับ สแปมตัวที่เราจะปั้นครับ นี่ครับได้ครับฮายาเตะสามดาวโคตรแรงครับ คราวนี้ละจึกเดียวรู้เรื่องครับเนี่ยเข้ารอ phase battle เลยครับ เราปั๊มมาโอ้โหของออกห่วยแตกติดของเลยครับ พยายามใส่ของด้วย แม่งออกของเวททุเรศชิบหาย <laughs> อันนี้จะสุ่มมาครับ ระบบก็นะครับประมาณนี้ครับ ฝึกเล่นไปก่อนครับ แก้เครียดได้ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ ตอนนี้คะแนนก็ยังไม่ลดเลยครับร้อยเต็มอยู่เลย ยังไงก็ขี้แรงครับไส้แตกครับ มีเอมิลี่มาค้ำแล้วก็เป็นคิวเลนไปล้วงหลังครับ ยังไง mage ก็สู้ไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นเวทหมู่ครับ เอาละครับยังร้อยเต็มรีบสแปมเลยครับ เข้ามา จะปั้นตัวไหนต่อครับ แล้วจำนวนตัวจะขึ้นตามตามเวลครับ ไม่ต้องซีเรียสครับกับจำนวนตัวเอาดาวไว้ก่อนครับ เน้นดาวครับ นี่ครับสองดาวมาอีกแล้วคิวเลนครับ นี่ครับฟินิกหนังกระติกทอร์นาโดมาอีกแล้วครับสองดาวเอาละครับปั๊มต่อครับเอาละครับทีนี้ก็ battle phase ไงก็สู้เราไม่ได้ครับ ดาวเยอะ ตัวดาวน้อยไม่มีทางตีตัวดาวเยอะเข้าอยู่แล้วครับ มันเป็นสัจธรรมของเกมเลเวลครับ มันวัดกันที่ระดับครับเอาละครับ เหลือคิวเลนอีกหนึ่งตัวครับก็จะได้เป็นเวลสามครับตันแล้วครับ คิวเลนแล้วก็จะจึกเดียวเอาแล้วครับเวลสามโหดแล้วครับ คราวนี้แนวหลังยังไงก็ตายครับ เหลือฟินิกหนังกระติกทอร์นาโดอีกตัวครับ ตัวนี้เด็ดจริงครับ เอาละครับข้าม phase ไปดีกว่าเอาละครับมาไม่ phase หลังๆแล้วครับ คะแนนยังไม่ลดเลยนะเห็นไหม วางแผนดีครับ ทีนี้ก็เอา support ลงได้แล้วครับ คราวนี้ก็เลือกเอาครับ เลือกฟรีครับ มีสามดาวสี่ตัวขนาดนี้ยังไงก็ เย็นฟินครับ ที่หนึ่งจะไปไหนเสียครับ รีบปั๊มดาวครับ แข่งกันที่ปั๊มดาวอ่ะ และของก็เป็นที่หลังเลยครับ หลักการเล่นก็ประมาณนี้ครับ จับลงจับลงสแปมตัวไว้แล้วก็ลากลงไปครับ เอาละครับ โอ้โหสองดาวเต็มเลยครับทีมนี้ครับ แต่ยังไงก็สู้ ถึงจะมีแท้งก็สู้ไม่ได้ครับ ดูนาคอสเข้ามาล้วงครับ ไม่สกิดไฮยาเตะเลยครับ ระดับมันต่างกันครับ โอ้โห ทีเดียวตายชุดเดียวนี่ครับ ulti ของฟินิกซ์นี่อย่างโหดครับ กวาดล้างทุกอย่างหมดเรียบ ขนาดใส่ของเวทนะ หนังกระติกทอร์นาโด win อีกแล้วครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ฟรีครับ ตัวก็เพิ่มฟรีครับ คราวนี้เอาเอาดูอินมาแล้วครับ เอามา skill หมู่สักนิดนึงอ่าประมาณนั้น ทีนี้ก็เกมง่ายนะครับ ไม่ลดเลยอะดู มีที่สองอะไรมาอยู่ ก็ น่าจะสู้เราไม่ได้ เพราะว่า ตามเกมนะ สามดาวเยอะขนาดนี้ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ damage จัดๆเลยอะ นี่วัดกันที่วางวางตัวแล้วครับไออย่างนี้ไม่มีความหมายเลยครับหนึ่งหมดเนี่ย ต่อให้มีสิบ skill หมู่ก็ตีไม่เข้าครับ แนวหลังเราซัดตายหมดครับดู จึก ดูหนังกระติกทอร์นาโดชุดเดียวหายหมดครับ ดู carry เลือดไม่ลดเลยครับ ถึง จำนวนเยอะแต่ก็สู้ เลเวลไม่ได้ครับ เอาครับได้เลือกของอะ เอาครับเอาของ carry มึงดิโอ้โหแม่งออกแต่ของเวทดูมงกุฎเต็มหัวไปหมดแล้ว เอาละครับสามดาวเยอะแยะไปหมดแล้วครับ การันตีเลยครับ ชนะแน่ๆครับ นี่ครับหลังว่าจะเอาไปเล่นนี่นะครับสนุกอยู่นะครับวางแผนดีๆครับใครไวกว่ากันครับกดไว้รอได้เลยครับถ้ามีเหรียญเหลือครับ รีบกด สแปมหารอได้เลยครับ อยู่ที่การสแปมตัวครับ ตอนแรกเข้ามาโอ้โหงงเอาตัวอะไรรู้มั่วซั่วหมดนึกว่าเล่นไอ้นี่ครับ skill มีผลอยู่ครับแนะนำ Phoenix นะครับ patch นี้ meta เลย meta ของหมากรุกเนี่ย skill หมู่โหดมาก โอ้โห fighter เต็มเลยครับทีมนี้ครับแต่เวลหนึ่งทุกตัวครับ แล้วจะกลัวทำไมล่ะครับ มีอะไรก็สู้ไม่ได้ครับไงก็สู้ไม่ได้จริงเวลหนึ่ง หนึ่งดาวกับสามดาวนะ นี่ Phoenix หนังกระติกทอร์นาโดเรียบร้อยครับ แปะหายครับเทลล้มครับอย่างไว เอาละ ไปกันต่อ น่าจะมี Dark Slayer ป่ะก่อน phase สุดท้าย เกมรอบที่ยี่สิบสามน่าจะเกือบหมดแล้วอะไม่รู้กี่รอบ เราก็เลือกตัวฟรีแล้วสบายแล้วเท่านี้ก็คือ จะเล่นอะไรก็ได้ครับ ปั๊มมาดูอินก็ได้หรือว่าจะเอาตัวอื่นมาลงก็ได้ครับ การันตีครับชนะแน่นอนครับ หลายคนยังเล่นไม่เป็นครับ เหมือนคนล่างๆพวกนี้ก็คือหัดเล่นใหม่ๆครับก็เลยมาทำคลิปบอกไว้ว่า จะได้เล่นเป็นทุกคนแล้วจะได้สนุกครับ เอาละ โบทจะไปคอนโอ้โหแทงเต็มเลยครับน่ากลัวจังเลยมีแต่สองดาวครับไงก็สู้ไม่ได้ครับปุงเดียวหายหมดอ่ะ แปะแปะแปะจริง แววขี้ทีเดียวก็ตายครับ โบทจะไปคอน bye bye <laughs> น่าเข้ามาสนุกกันครับอย่าไปซีเรียส เกมมันใช้สมองเยอะครับใช้สมองมากกว่ากำลัง <laughs> เหมือนเล่นหมากรุกอ่ะวางแผนล่วงหน้าสแปมตัวดีๆครับ แล้วแต่ดวงด้วยบางทีสุ่มแม่งไม่เจอเลยก็มีถ้าดวงไม่ดีครับ แต่เกมนึงก็นานเหมือนกันเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้คือการันตีชนะแน่นอนครับ
Every good man
เอาแวนมาเล่น นี่ the good
needs a good gun.
gun เอาละ นี่ก็ตัดคลิปเอาครับไม่ไหวครับยาวมากยี่สิบนาทีสามสิบนาที อันนี้เหลือกี่คนครับเหลือสามคนนะครับ ใครเจอกับเราก็ตายอยู่ดีครับยังไงก็แพ้ ยังไงก็สู้สามดาวสี่ตัวห้าตัวไม่ได้หรอก อันนี้น่าจะเรียบร้อยครับอันนี้สบาย fighter เยอะก็เท่านั้นครับ skill มันช่วยได้ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าดาวมีส่วนสำคัญ ยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งครับ mage ก็เล่นได้นะครับแต่ว่า มันจะยากนิดนึง <laughs> จะโดนล้วงได้ถ้าเกิดคนเล่นเจอแผนที่เอาละครับชนะแล้วครับไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับหวังว่าจะสนุกกันพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม